อ่าก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้าน้าอาแม่สาวหน้ามนต์และบุคคลไข่ไข่กันทุกๆคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่าคนเพิ่งเล่นใหม่วันแรกสมัครใหม่นะครับ ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเกมนี้เลยนะครับ ผมก็ได้ปั้น ไอ ดี มาหนึ่ง ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ไก่หนึ่ง ไอ ดี นะครับอ่าเพื่อที่จะมา พาทุกๆคนอ่าทำความเข้าใจกับเกมนะครับ จะได้แบบอ่าไม่ต้อง วุ่นวายในสมองก็คือแบบเออเล่นยังไงแบบไหนนะครับ เดี๋ยวแอดพาปั้นนะครับ ปั้นยังไงให้ ไอ ดี โหดนะจ๊ะ โอเค เข้าไปเลยอ่าใครที่สมัครใหม่แอดก็ขอแนะนำให้ทุกๆคนนะครับอ่า เลือกเซิร์ฟ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ถ้า ถ้าเราเลือก เจ็ดสิบเก้า กับ เจ็ดสิบแปด นะครับอ่าฟังกันดีนะครับทุกคนอย่าพลาดเดี๋ยวผมพาปั้น ไอ ดี ให้โหดนะครับ อ่ามันจะมีอยู่สามเซิร์ฟนะครับ ให้ทุกคนสมัครนะครับ ก็คือ แปดสิบ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ เนี่ยอ่าสามเซิร์ฟเนี้ยให้ทุกคนเลือกเลยนะครับผมอ่าส่วน แปดสิบ เต็มไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ เนี่ยก็คือเรา สามารถอยู่กิลด์ด้วยกันได้นะครับอ่าใครสนใจอยากจะมาอยู่กับผมก็สมัครเซิร์ฟ เจ็ดสิบเก้า นะครับสำหรับเด็กใหม่นะครับ หน้าใหม่นะครับอ่าโอเคก็ อี พี นี้จะเป็น อี พี แรกนะครับ ผมเปิดมาสอนนะครับ เปิดสอนก็คือทำให้ ไอ ดี โหดได้ตัวนินจาดีๆ นินจาระดับ S ข้างหน้านะครับอ่าไม่ไปหลงกิเลสนะครับในการซื้อตัวนินจาในเกมนะครับอ่าโอเค เข้าไปกันได้เลยนะครับ อ่าผมอยู่เซิร์ฟ เจ็ดสิบเก้า นะครับทุกคน ใครอยากจะเป็นเพื่อนก็ เดี๋ยวผมบอกนะครับ ทุกคนต้องเข้าไปในกลุ่มนะครับ ผมทิ้งอ่าบาร์โค้ดไว้เรียบร้อยแล้ว สแกนมาเป็นเพื่อนกันได้นะครับ นินจาผมก็ไม่เยอะนะครับ ผมก็ เริ่มใหม่นะครับ เริ่มใหม่ใน ไอ ดี ใหม่นะครับอ่าผมก็อยากท้าทายดูนะครับ อ่าเริ่มใหม่ได้มาประมาณสัก หกวันแล้วนะครับอ่าถ้าเราแบบ เล่นใหม่ๆนะครับ มันจะมีกิจกรรมหนึ่งเลยนะครับ ทุกคน มันจะมีกิจกรรม ให้ทุกคนไปดูนะครับ กิจกรรมอิทาจินะครับอ่าอิทาจิตัวนี้นะครับอ่าข้างข้าง ข้างขวามือนะครับ เนี่ยมันจะมีให้มีเวลาให้นะครับ แปดวันนะครับอ่าอิทาจิตัวนี้ไปดูนะครับ ฉากโคตรสวยเลยดูดิ <laughs> มันจะมี เวลาให้เราทำนะครับ คือประมาณ แปด วันนะครับอ่าทุกคนอย่าพลาดนะ ตัวนี้โหดจริงๆนะครับ เป็นตัวที่ดีมากๆแล้วนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ไอ ดี นี้ผมจะไม่ยืนยันตัวตน ไม่เติมไม่อะไรเลยนะครับ เล่นฟรีๆนะครับ ได้นินจาแบบโหดๆกันไปเลยนะครับอ่าผมจะมาสอนนะครับ สอนวิธีปั้นก็คือกิจกรรมอิตาจิตัวนี้ทุกคนห้ามพลาดนะ เวลาที่เราเข้ามานะครับ มันจะอยู่ choice แรกนะครับอ่า choice แรกครับ มันจะมาอย่างนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนดูนะครับ ทุกคน ทำกิจกรรมไปตามที่เขาบอกนะครับ ในเกมนะครับ อันนี้ผมก็ทำครบ แปดร้อย คะแนนแล้วนะครับ ถ้าทำครบ แปดร้อย คะแนนก็จะได้อิทาจิมาฟรีๆนะครับ นินจาระดับ A นะครับ โหดมากๆตัวนี้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับก็คือ อ่า เดดาระนะครับผม เดดาระจะอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้มีเวลา สี่สิบ วันนะครับ อ่า ทุกคนต้องทำ ทำยังไงอ่ะ ก็คือเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวผมบอกนะครับ อ่า อันแรกก็คือ มันจะได้ง่ายเอง ทุกคนก็ไปทำ อ่ะ quest นะครับ quest ร้อยกล่องนะครับ อ่า กล่องร้อยกล่องเราก็ จะได้คะแนนนะครับ เมื่อเราทำครบ หกพัน คะแนนนะครับ เราก็จะได้เดดาระ อ่า นินจาระดับ A นะครับ แสงอุตสาอีกตัวนะครับ มาฟรีๆเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ถือว่าเกมเขาเอาใจเราอยู่นะ แต่ก่อนจะซื้อแพงนะครับ เดดาระแสงอุตสานะครับผม อ่า choice แรกเนี่ยก็คือทำนู่นนี่นั่นไปนะครับ พี วี พี อะไรก็ได้แบบ ต่อสู้อย่างเงี้ย ประลองกันอย่างเงี้ย อ่า แรกๆที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวมันจะเปิดให้เราทำกิจกรรมไปเลยนะครับผม อ่า อันที่สองก็คือ อ่า quest ร้อยกล่องนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ อืม อยู่ตรงนี้นะครับ quest ร้อยกล่องก็จะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เป็นกล่องข้างๆเดดาระเนี่ย เห็นไหม ถ้าเราทำครบหกสิบกล่องนะครับ อันนี้สิบกล่องแรก อันนี้สี่สิบนะครับ ถ้าเราครบหกสิบเนี่ย มันก็จะได้นะครับ เนี่ย นะมันก็จะได้นะครับ นี่หกสิบกล่องก็จะได้ ส่วนไอ้ข้างล่างเนี้ยเราก็น่าจะ พี วี พี นะครับผม ห้ารอบนะครับ ส่วนไอ้ข้างบนผมไม่แน่ใจนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ไวๆก็ให้เรากดทองนะครับ สองร้อย แต่ แต่ผมชอบฟรีครับ ผมจะเก็บทองนะครับ ให้ทุกคนเก็บทองนะ คืออย่าพึ่งกิเลสไปซื้ออะไรนู่นนี่นั่นนะครับ อดใจไว้นะครับ สายฟรีต้องอดทนหน่อย ไอ้นี้ก็คือหลังจาก อ่า กิจกรรมต่อไปหลังจากที่เราเก็บเดดาระเกิดนะครับ ภายในหนึ่งเดือนนะครับ ก็คือ สี่สิบแปด วันนะครับ ถ้าเดดาระเกิดแล้วอ่ะ มันจะเปิดจิริยะนะครับผม มันจะเปิดจิริยะเซียนเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่เซียน เซียนหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจครับ ไอ้เป็นตัวฮีโร่นะครับ ตัวเนี้ยแต่ก่อนแพงมากครับ โคตรจะแพงเลยนะครับ เขาก็มาแจกฟรีนะครับ หลังจากเดดาระแสงอุษาของเราเกิดเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นกิจกรรมจิริยะนะครับผม แจกนะครับ แจกทั้งตัวนะครับ แล้วก็ skin นะครับ ตัวกับ skin เนี่ยก็คือ แยกนะครับ อ่า skill การใช้งานก็คือแตกต่างกันไปนะครับ แต่ก็โหดนะครับ โหดทั้งสองตัวเลยนะครับ อ่า ก็ถ้าเก็บเดดาระเรียบร้อยแล้ว ก็ทุกคนห้ามพลาดนะ ต้องทำทุกวันนะครับ ถ้าเราพลาดก็คือเลยเวลาที่มันกำหนดนะครับ อิตาจิแสงอุษาก็ เนี่ย อิทาจิแสงอุษาก็มีเวลาแปดวันนะครับอย่าพลาดนะครับทำกิจกรรมไปเรื่อยนะครับอ่าถ้ามันขึ้นจุดแดงๆให้เราให้ทุกคนเลื่อนดูนะครับอ่าอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าอ่าคะแนนไม่ครบประมาณเนี้ยคือแบบท้อนะครับทุกคนให้ทุกคนเลื่อนด้วยนะครับผมเลื่อนหาด้วยนะครับเลื่อนอย่างเงี้ยอ่าเลื่อนหาดูนะครับมันจะมีมาให้อยู่เป็นสีเหลืองๆนะครับ เราก็เก็บไปนะครับอย่าพลาดนะครับอิทาจิแสงอุษาแปดวันนะครับ ถึงจะได้นะครับส่วนเดดาระก็คือเราต้องทำต่อนะครับอ่า ประมาณสี่สิบแปดวันถึงจะได้นะครับต่อไปนะครับจิริยะนะครับจะเปิดให้หลังจากที่เดดาระเกิดแล้วจิริยะจะเปิดให้นะครับนินจาระดับ เอส อาร์ นะครับก็ Super S นั่นแหละก็ถือว่าโหดนะครับรอประมาณ อ่า login เจ็ดวันครับก็จะได้แล้วนะครับตัวนี้ได้ทั้งตัวแล้วก็ skin นะครับผมอ่าสำหรับมือใหม่ก็คงจะเข้าใจนะครับสามตัวนินจานี้ที่ผมแนะนำมาก็คือโหดมากๆนะครับถ้าเล่นเป็นนะครับ <laughs> อย่าไปท้อนะครับให้ทุกคนเก็บทองนะครับผมสะสมทองไว้ให้ดีนะครับอ่ารอนินจาระดับ S มาในกล่องสุ่มนะครับผม สามร้อยคัมภีร์ก็เกิดแล้วนะครับอ่า เนี่ยให้ทุกคนเก็บทองนะครับ พอเราเริ่มเล่นใหม่เราก็มาเล่นในโหมดซีรีส์นะครับผมนี่ผมเล่นในโหมดซีรีส์เพื่อที่จะเก็บทองนะครับไปเรื่อยนะครับ อ่าทองเรารับจากไหนนะครับเล่นใหม่เราก็ได้จากตรงนี้นะครับถ้าจบซีรีส์แรกก็เนี่ยนารูโตะอย่างเงี้ย เราก็ได้ห้าสิบทองอย่างงี้ครับได้แค่ครั้งเดียวนะครับทุกคนทุกคนอย่าเอาเอาทองไปใช้ให้มันเปลืองนะครับผมต่อไปก็จะขึ้นเรื่อยๆหนึ่งร้อยทองอย่างนี้นะครับ จน มาเป็นโอโลโอโลก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับผม ไปเรื่อยนะครับทองเขาแจกเยอะอยู่นะมือใหม่นะครับผมเยอะมากนะครับสามร้อยนะครับสามร้อยทองนะครับ อันนี้ก็สี่ร้อยทองโอ้โหถือว่าเยอะนะครับผมก็เล่นมาถึงด่านที่เก้าแล้วนะครับก็น่าจะได้แล้วนะจ๊ะสี่ร้อยทองนะครับมันจะเป็น ด่านไปเรื่อยนะครับส่วนไอ้ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าใช่ไหมทุกคนดูดูซ้าย ซ้ายมือของผมนะครับบนบนบนจอสุดเนี่ยอ่าต่อไปก็จะเป็นสีม่วงครับสีม่วงนี่คืออะไรนี่นี่แหละครับนินจาฟรีนะครับนินจาตัว อ่าเบบีเนี่ยครับ อ่าสมัยเบบีนะครับฟรีนะครับเนี่ย เนี่ยเราก็เก็บตามนี้เลยนะครับสายฟรีนะครับก็จะได้นินจามาเรื่อยนะครับอ่าผมก็ทำไปนะครับ นี่ไปเรื่อยนะครับ เล่นแรกๆเราต้องสู้ก่อนนะครับทุกคนอือฮึประมาณนี้นะจ๊ะ อ่าทองก็จะอยู่ตรงนี้แหละที่ผมบอกนะครับในซีรีส์นะครับทุกคนเล่นไปเรื่อยนะครับซีรีส์เดี๋ยวผมมาบอกนะครับว่ามันเป็นยังไงครับหมดเนื้อเรื่องเนี่ย อ่า โหมดเนื้อเรื่องถ้าเรา เราต้องดูนะ ทุกคนดูนี่นะ เหมือนอ่าโหมดซาสึเกะกับนารูโตะอย่างเงี้ย ถ้าเราเข้าไปปุ๊บอย่างเงี้ย ทุกคนเห็นข้างล่างไหมครับเนี่ย ตรงไอ้ที่ผมคลิกอยู่เนี่ยเห็นไหม เลขสองห้าสามหกห้าศูนย์เนี่ยก็คือพลัง damage เราต้องถึงนะครับ ในด่านนี้เราถึงจะผ่านได้นะครับอ่าวิธีปั้น damage เดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆเลยก็คือ ให้ทุกคนเข้ามาตรงเนี้ย เห็นไหมผมคลิกอยู่เนี่ย แล้วก็จะเป็นอ่าสร้อยนะครับ ผมอันที่สามนะครับ ผมเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่ เราต้องหาประดับพวกนี้นะครับ มาใส่นะครับ เพื่อที่จะได้ damage เพิ่มขึ้นนะผมอัพตัวนี้ขึ้นนะครับ ไอเป็นค้อนนะก็อัพไปนะครับปึ๊บอ้าวไม่ติด โอ้โหแม่เจ้า อย่างนี้มึงก็ไม่ติดเลยเหรอ <laughs> เกลือเกิน อ่า นี่แหละเราก็ต้องใส่ประดับเข้าไปนะครับ อืม เราถึง อ่าเล่นใหม่ๆยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ประดับนะ ถ้าเราเปิดเปิดมาวันแรกยังไม่ได้นะครับ ให้ทุกคนเล่นโหมดซีรีส์ไปเรื่อยนะครับ เล่นไปจนกว่ามันจะปลดนะครับ ปลดในแต่ละด่านนะครับ ก็คือเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้างกันเนี่ยเห็นไหมในหมวกเนี่ย อ่าเล่นไปนี่ก็แจกทองนะครับ เนี่ยแจกทองนะครับ ตามเลเวลเลย กิจกรรมเดี๋ยวเขาก็บอกว่าให้ทำอะไรมั่งนู่นนี่นั่นมั่งนะครับผม อืมนี่แหละเด็กใหม่ก็ฟังไปคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยว อี พี สองผมจะมาบอกใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ ส่วนทองนะครับ เรื่องทองนะครับ ก็คือให้ทุกคนสะสมไว้นะครับ มันจะมีตัวให้เรามาเช่านะครับผม ให้เช่าเล่นนะ ตัวให้เช่าเล่นอยู่ไหนนะ เดี๋ยวผมบอก อันนี้เดแต่ละผมรับไปฟรีแล้วเห็นไหมทุกคน สายฟรีก็โหดได้นะ อย่าท้อนะครับทุกคน เราก็หาเก็บทองนะครับ อย่าไปใช้ทองแบบสุ่มสี่สุ่มห้ามั่วซั่วไปนะครับ เก็บทองเอาไว้นะครับ เก็บทองยังไงนะครับ วิธีหักห้ามใจตัวเองก็คือ ให้ทุกคนเข้ามาตรงที่ในกล่องสุ่มนะครับ ผมจะเอาทองนะครับผม เนี่ยผมจะเอาทองมาซื้อคัมภีร์ไว้นะครับ นี่ผมมีอยู่สี่สิบห้าคัมภีร์แล้ว เพิ่งเล่นแค่หกวันเองนะครับ ถ้าผมเล่นแบบซีรีส์ไปเรื่อยก็จะได้ทองเยอะมากๆนะครับ อ่าสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะ เราต้องเก็บ เก็บอ่าไอ้คัมภีร์นี้ไว้นะครับ ทุกคน เพื่อที่จะรอไอ้เอสตัวใหม่เนี่ยมานะครับ เอสตัวนี้เราก็คงจะคาดการณ์ไม่ได้แล้ว เราก็ต้องรอนะครับ ประมาณสักสามร้อยคัมภีร์นะครับ เอตัวต่อไปก็จะมาแทนคิรุบีนะครับผม ประมาณสัก สองเดือนนะครับ สองเดือนมันจะเข้านะครับ A นะครับ A ตัวนี้ A ใหม่จะเข้ากล่องสุ่มก็คือสองเดือนนะครับ ทุกคนจำไว้นะ ส่วน S น่าจะเป็นสักสี่เดือนหรือเปล่านะ ผมลืมละ อ่า ตัวต่อไปไม่แน่ อาจจะโหดก็ได้นะครับ รุ่นหนึ่ง ผีก็ถือว่าโหดอยู่นะ ก็สุ่มไปนะครับ ที่ผมแนะนำให้สุ่มก็คือไอ้ข้างล่างนี่ครับ สุ่มมอนินจานู่นนี่นั่นไปก่อนนะครับ นินจาฟรีเนี่ย อ่าสุ่มไปก่อนนะครับ อันนี้ผมอนุญาตให้สุ่มครับ สุ่มเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่นะครับ ไม่ต้องกักครับ ส่วนไอ้ข้างบนเนี่ยเราต้องเก็บคัมภีร์นะครับ ทุกคนฟังดีนี่คือสำคัญที่สุดก็คือเราเก็บคัมภีร์นะครับ ส่วนทองอย่าไปหลงกิเลสนะครับ มันจะเอาอ่า นินจาให้เราเช่านะครับ มีนินจาให้เราเช่าเล่นนะครับ มันจะอยู่ไหนนะ อ่า ในกิจกรรมอิทากิอย่างเงี้ย อ่า มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมทุกคน นี่มันจะมีนินจาให้เราเช่าเล่นนะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เอาไปเล่น พี วี พี นะครับ เพื่อที่จะเก็บทองนะครับผม มันจะเอามาหลอกให้เรานะครับ แบบเล่นแล้วติดใจอยากได้อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ทุกคนอย่าไปหลงนะครับ อ่า หลงกิเลสนะครับ อืม มันจะมีขายในตรงนี้ มันจะแนะนำเข้ามาในร้านนะครับผม อ่า สำหรับมือใหม่ อันนี้เดี๋ยวผมมาบอก เอ่อ เราจะมาปั้นไอดีให้โหดไปด้วยกันนะครับทุกคน เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันจะมาให้เราเช่าเล่นนะครับ มันก็จะแจกอันนี้ให้เราด้วยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เก็บทองไว้อย่างเดียวครับ ตัวไอ้พวกเนี้ยมันไม่โหดหรอก แต่ว่าถ้าชอบจริงๆแบบเออบ้าคลั่งจริงๆก็คือแบบชอบตัวนี้จริงๆก็เออจัดเลยนะครับ เศษหนึ่งก็จิตหนึ่งก็ร้อยสี่สิบห้า ถึงร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบถึงร้อยสี่สิบห้าประมาณนี้ครับ มันก็ไม่น่าจะแพงนะครับ เป็นตัวเก่าๆนะครับ มันจะกินทองเราไปเรื่อยนะครับ เราก็เสียทองให้เขาไปนะครับ อะไรก็ได้เราอย่าไปเสียทองนะครับ ไม่ว่าอะไรก็ช่างครับ เราอย่าเสียทองให้เขาไปนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ส่วน วิธีเก็บทองอีกตัวหนึ่งก็คือนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับทุกคน เนี่ย เราเล่นครบ ยี่สิบ รอบเราก็จะได้ประมาณสัก หกร้อย ทองนะครับ เนี่ย โอ้โห คลิปคงจะยาวเนี่ย อี พี แรกนะครับ เดี๋ยวจะมี อี พี สองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าเล่นยังไงแบบไหน อ่า ที่ ที่สำคัญเลยก็คือเวลาเรา พี วี พี อ่ะ ด้านบนภูเขาอย่างเงี้ย เวลาเรากดใช่ไหมมันจะถามนะครับ ถ้าเรา เนี่ยทุกคนจะเสียทองไปตรงเนี้ย หนึ่งร้อย ทองเลยนะ ถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บ ให้เรากดซ้ายมือนะครับ ซ้ายสุดเลยนะครับ อย่า อย่าติ๊กตรงนี้นะ ไม่งั้นเราเสียทองนะครับผม ให้กดซ้ายสุดเลย เราจะไม่เสียทองนะครับผม จำไว้ตรงเนี้ย เราจะไม่เสียทองนะจ๊ะ อย่าเสียทองเด็ดขาดนะครับ เราต้องเก็บทองให้ได้เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะรอนินจาระดับ S นะครับผม นินจาระดับ S ตัวใหม่อ่ะเข้ามาในกล่องสุ่มตัวนี้ครับ อีกสี่เดือนข้างหน้าเรามีเวลาเก็บทองโคตรจะเยอะ อาจจะเป็นซาสึเกะเนสังสาระก็ได้นะครับทุกคน สายฟรีรีบเก็บทองกันเลยนะครับ อย่าใช้ทองแบบฟุ่มเฟือยนะครับ อ่า ประมาณนี้ ไอ้ ไอ้ช้อยที่สองนี่เราไม่ต้องสนใจนะครับ คือเราสายฟรีเรา <laughs> อันนี้เป็นพวก วี พี นะครับผมสามารถซื้อได้ครับ น่าจะใช้ประมาณสัก อ่า สิบห้าเอ้ยแปดคัมภีร์ฟ้านะครับคัมภีร์ฟ้าก็คือหนึ่งคัมภีร์ก็สี่ร้อยแปดสิบทองเลยนะครับคัมภีร์ฟ้านะครับแปดคัมภีร์เราก็สามารถแลกไอ้ตัวพวกนี้ได้นะครับแต่เราไม่ต้องไปสนใจครับเราสายฟรีนะครับผม อ่าสายฟรีต้องอดทนหน่อยนะครับสายฟรีก็โหดได้ครับนินจาดีๆรอเราอยู่ข้างหน้าอยู่นะครับอย่าไปหลงกิเลสเหมือนแบบแมงเม่าบินเข้ากองไฟอย่างเงี้ยมีนินจามาแบบโหดๆอย่างเงี้ยมาล่อให้เราซื้อไปเราก็เสียทองไปเรื่อยๆ ทางที่ดีแอดแนะนำนะครับก็คือให้เก็บคัมภีร์ไว้ให้เยอะๆเลยนะครับเพื่อที่จะรอนินจาตัวที่เราชอบนะครับผมก็จะประมาณนี้ ถ้าได้ ความรู้หรือว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนอยากถามอะไรก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยว อี พี สอง แอดจะมาทำต่อนะครับอ่าไม่มีอะไรมากก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนนินจานะครับอ่ามีคนถามว่าพี่เอานินจามายืนหน้า โคโนฮะอย่างนี้ยังไงก็ซ้ายมือสุดนะครับอ่าซ้ายล่างสุดอย่างเงี้ยคลิกเข้ามาปุ๊บอย่างนี้เลย อ่าเราก็เลือกเลยนะครับนี่แอดก็เพิ่งเล่นใหม่นะครับ ก็ได้อิตาจิมาตัวแรกก็ดีใจมากนะครับอืมเดี๋ยวจะปั้นเองแบบไม่ต้องเติมไม่ต้องอะไรเลยสายฟรีนะครับสายฟรีแบบโหดๆกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็เราก็เรียกนินจาผมจะเอานารูโตะก็ติ๊กเลยปุ๊บอย่างนี้อ่ามันก็จะยืนอยู่หน้าจออย่างนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการตั้งค่านะครับเล่นยังไงให้ลื่นไหลนะครับอ่ากดมาตรงที่ ตั้งค่านะครับผม แล้วมันจะมี อ่าทีวีตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนติ๊กช่องตรงนี้นะครับถ้าอ่ามาใหม่ๆมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมมันจะขึ้นแจ้งเตือนบอกว่า มันจะทำให้โทรศัพท์เราแบบ กระตุกนู่นนี่นั่นให้เราติ๊กช่องที่สองแบบแอปเนี่ยเห็นไหม นี่ติ๊กให้หมดเลยภาพกราฟิกจะพอดีนะครับสำหรับมือถือใครที่โหดๆก็ติ๊กให้อ่ามาด้านขวาสุดหมดทุกช่องเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเออเด็กใหม่ระวังให้ดีนะครับอย่าลืมพลาดหนึ่งก็เลยหนึ่งเลยก็คือกิจกรรมอิทาชิแสงอุษานะครับแปดวันนะครับอย่าลืม นะครับเราเข้ามาเราก็อย่าลืมเลื่อนดูล่ะอย่างเงี้ยเลื่อนดูนะครับบางคนไม่เลื่อนดูอ้าวคะแนน โอ้โหแม่งไม่ทันแล้วประมาณเนี้ย ตายแน่ๆประมาณนี้นะครับ ไม่ตายหรอกครับ เราก็ต้องเลื่อนดูอย่างเงี้ยไปทำภารกิจซะตั้งใจทำนะครับเราก็จะได้อิตาจิแสงอุษามาฟรีๆนะครับส่วนต่อไปนะครับเดดาระนะครับผมเดอิดาระแสงอุษาก็จะได้ฟรีนะครับถ้ามันเกิดแล้วเราก็จะได้ อ่าเปิดกิจกรรมจิริยะเจ็ดวันนะครับก็จะได้มาฟรีๆนะครับผมล็อกอินเจ็ดวันนะจ๊ะก็จะประมาณนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับผมผมจะมาต่อ อี พี สองให้นะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาดูอ่าในหมู่บ้านโคโนฮะอย่างเงี้ยอืม ว่ามันมีอะไรมั่ง แล้วก็วิธีอ่าไอไอตัวซีรีส์เนี่ยไอ เนี่ยเราต้อง ทำให้ damage ของเราให้มันถึงนะครับ ถ้าพลังเราไม่ถึงเราก็ไม่ผ่านนะ เราก็ไม่ได้ทองนะครับผม อาศัยเก็บทองไว้ให้ดีนะครับ อย่าไปเสียกิเลสให้กับนินจาตัวอื่นนะครับ มันจะล่อเราซื้อทุกๆอย่างนะครับในเกมนะครับ เพื่อที่จะให้ได้นินจาตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ รอในกล่องสุ่มนะครับผม โอเค แล้วเจอคลิปเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ